สำหรับการตั้งค่า VPN บนเราเตอร์ DWR-M920 นะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นเข้าไปที่ 192.168.0.1 นะครับ และก็ให้ทำการล็อกอินตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ โดย username จะเป็น admin นะครับ ส่วนรหัสผ่านเนี่ยก็จะเป็นรหัสที่พิมพ์ไว้อยู่ด้านใต้ฐานของตัวเครื่องนั่นเองครับ อันนี้ซึ่งของแต่ละท่านจะแตกต่างกันนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ให้กดล็อกอินเข้าไปนะครับ จากนั้นให้กดที่ปุ่ม Setting นะครับที่ด้านบน แล้วก็เลือกที่เมนู VPN ด้านขวาสุดนะครับ เลือกรูปแบบของ VPN ที่เราต้องการใช้งานนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น PPTP นะครับ ให้เราใส่ตัว address ของ VPN server ของเราลงไปนะครับ ซึ่ง VPN server เนี่ยของแต่ละท่านลิงก์จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ แล้วก็ให้ใส่ username password ที่เราได้มีการตั้งเอาไว้บน VPN server ของเรานั่นเองนะครับ ตัว DWR-M920 เนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือน Client ที่เป็นคนล็อกอินเข้าไปให้นั่นเองนะครับ ก็ให้ใส่ค่าตามนี้ จากนั้นก็ให้กดปุ่ม Save and Apply ลงไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณ 10 วินาที ตัวเครื่องจะทำการเชื่อมต่อ VPN ให้กับเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเมื่อเราต่อเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้สถานะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเราต่อ VPN เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่เรากด Save ไปเนี่ย เรากดไปที่ปุ่ม Status นะครับ ถ้าค่า VPN ของเราถูกต้องนะครับ สถานะการเชื่อมต่อ VPN ก็จะขึ้นเป็น Connected แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ตัว local IP เนี่ยเป็นวงเดียวกันกับที่ออฟฟิศของเราเลยนั่นเองนะครับ แบบนี้เลย เราสามารถเช็คสถานะตัวเราเตอร์ได้นะครับ โดยการกดที่เมนู Home เนี่ย เราก็จะเจอกับหน้าแสดงผลตัวข้อมูลต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่า IP address นะครับ รวมถึง default gateway เนี่ย ในหน้านี้ก็จะถูกได้รับมาเป็น IP เดียวกันกับที่อยู่ในฝั่งของตัว VPN server แล้วนั่นเองนะครับ รวมถึงค่าของ DNS ที่เป็น primary แล้วก็ secondary ด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือจะได้รับมาจากทาง VPN server ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนในการตั้งค่า VPN บนเราเตอร์ DWR-M920 แล้วนั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จะทักเข้ามาสอบถามที่ D-Link Facebook Thailand Fanpage หรือว่า Line @dlink ก็ได้นะครับ หรือว่าสามารถติดต่อมาที่ Call Center D-Link ของเรานะครับ ที่ขึ้นอยู่ที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมแล้วก็บริษัท D-Link ก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอการตั้งค่าในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ